และเดือนแรกของปี 2024 เนี่ยก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ผมว่าปีนี้มันเริ่มช้าๆ แต่ก็น่าจะเริ่มเร่ง speed ขึ้นแน่นอน สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish เรามาเริ่มกันจากเกมออกใหม่ก่อนเช่นเคย คือช่วงเดือนมกราเนี่ยผมหยุดไปนะครับ เลยจะขอเก็บตกเกมเด่นๆช่วงนั้นหน่อย เริ่มกันจากเกม Prince of Persia: The Lost Crown อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์คลาสสิกนะครับที่หายไปนานของ Ubisoft แล้วก็เหมือนเสียงตอบรับเนี่ยจะดีเกินคาดเลย คือก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วครับ เพราะว่าซีรีส์เนี้ยหายไปนานมาก โดยเกมวางจำหน่ายแล้วบนเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S Nintendo Switch และ PC ถ้าเกมไหนลงเครื่องเยอะแบบนี้อีกผมจะอ่านเฉพาะเครื่องที่ไม่ลงพอนะครับ แต่เอาจริงๆนะครับ ว่าแต่เมื่อไหร่ Ubisoft จะประกาศวันวางจำหน่ายใหม่ของ Prince of Persia: The Sands of Time Remake สักที ที่เลื่อนมาจากปี 2021 แล้วก็หายไปยาวๆเลย เพราะอันนี้เป็นภาคที่ผมรออยู่มากๆเลย เกมต่อไปคือ The Last of Us Part 2 Remaster ที่ประกาศลงเครื่อง PS5 อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เป็นเวอร์ชัน Remaster ของเกมต้นฉบับบนเครื่อง PS4 ที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี 2020 นอกจากปรับเรื่องภาพในบางจุดแล้วเนี่ย เหมือนคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่ เกมยังมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ อย่างเครื่องแต่งกายใหม่ๆ โหมดเล่นกีตาร์แบบ free play แล้วก็โหมดเอาตัวรอดแบบสุ่มตัวละครที่ชื่อว่า No Return ข่าวดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เคยมีเกมนี้แล้วบนเครื่อง PS4 เนี่ย คือสามารถเสียค่าอัปเกรดได้แค่อีก 10 ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 350 บาทเท่านั้น ก็ถ้าอยากเล่นอีกรอบก็ถือว่าคุ้มอยู่ เกมใหญ่อีกอันของเดือนมกราคมก็คือ Like a Dragon Infinite Wealth ภาค 8 ของซีรีส์ยากุซ่าที่มีตัวเอกเป็นอิจิบันคาสึกะ ที่ในตัวอย่างเนี่ยเหมือนอยู่ๆเขาก็ได้สติบนหาดที่เหมือนจะเป็นฮาวาย ว่าแต่เขามาทำอะไรที่นี่หรือว่ามาโผล่ได้ไงเนี่ย อันนี้ต้องไปดูเนื้อเรื่องในเกมต่อครับ ส่วน gameplay ในภาคนี้จะมาในสไตล์ RPG พร้อมกับเอฟเฟกต์แปลกๆมากมาย คือถ้าใครชินกับซีรีส์ยากุซ่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเงิบได้ว่าเฮ้ยมันมี gameplay แบบนี้ด้วย ผมว่าสำหรับเกมที่มีภาคต่อเยอะขนาดนี้นะครับ มันน่าจะเป็นสัญญาณระดับหนึ่งแล้วว่า มันต้องมีจุดที่เจ๋งแหละ ถ้าใครสนใจ Like a Dragon Infinite Wealth วางจำหน่ายแล้วบนทุกเครื่องยกเว้น Switch ครับ วางจำหน่ายในวันเดียวกันอีกเกมก็เป็นเกม Fighting ที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมานาน แถมเป็นภาค 8 เหมือนกันด้วย กับ Tekken 8 อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องการต่อสู้ในครอบครัวนะครับที่ยังดำเนินต่อไปสำหรับภาค 8 นี้ก็สร้างด้วย Unreal Engine 5 นะครับ ที่เขาบอกว่าจะผลักดันประสิทธิภาพของคอนโซลยุคปัจจุบันในด้านกราฟิกเนี่ยอย่างเต็มที่ พร้อมกับการออกแบบตัวละครสไตล์ใหม่ ที่สามารถเลือกเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้อย่างหลากหลาย เกมจะมีทั้งหมดเนื้อเรื่องกับ Arcade Quest รวมไปถึงการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ด้วย คือถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์นี้อยู่แล้วก็คงซื้อมาเล่นแล้วล่ะครับ โดยเกม Tekken 8 วางจำหน่ายแล้วบนเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC แต่ผมว่านะครับเกมที่กระแสมาแรงเกินคาดที่สุดในเดือนมกราคมเนี่ยก็น่าจะเป็น Palworld ที่เปิดให้เล่นเวอร์ชัน Early Access เกมนี้เรียกได้ว่าเอาคอนเซปต์ของหลายๆเกมดังเนี่ยมายำรวมไว้ในเกมเดียวก็น่าจะว่าได้ จนมีหลายคนนะครับเอา Steam Review เนี่ยไปทำเป็นมีมเป็น Pokeda no Densetsu Breath of the Ark Call of Craft Impact แล้วโลโก้แม่งโคตรเจ๋งอะ เอาเป็นว่า Palworld เนี่ยเป็นเกมใน Open World Multiplayer เน้น Survival แล้วก็ Crafting ผู้เล่นจะได้ออกเดินทางในโลกขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยสัตว์หน้าตาแปลกๆ ซึ่งก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครของโปเกมอนที่ในเกมนี้เรียกว่า Pal ซึ่งผู้เล่นก็สามารถล่าเอามาเป็นอาหาร ใช่ครับเกมนี้อาจจะดูสดใสภายนอกแต่ว่าข้างในค่อนข้าง dark พอสมควรเลย หรือว่าจับมาผูกมิตรเอามาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางก็ได้ ซึ่งก็สามารถใช้ในการขี่เพื่อข้ามน้ำข้ามทะเล หรือว่าเอามาติดอาวุธสงครามเพื่อช่วยสู้ นอกจากนี้เกมก็ยังสามารถสร้างบ้านแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างได้มากมาย โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้แรงงานของพวก Pal แบบผิดกฎหมายได้ด้วย คือข้อมูลเกมนี้ก็บอกไว้นะครับว่าจะมีอะไรให้ผู้เล่นเนี่ยทำผิดกฎหมายเยอะมาก ก็ถือว่าแปลกดีสำหรับเกมที่ดูน่ารักขนาดนี้ เกมนี้เรียกได้ว่ามาแรงมากนะครับ แบบทำยอดขายถึง 8 ล้านชุดภายในแค่ 6 วันณเวลาที่ผมทำวิดีโอนี้อยู่ แล้วก็มียอดผู้เล่น peak บน Steam สูงกว่า 2 ล้านคน เรียกได้ว่าทำเอา layout เว็บ Steam Chart เนี่ยเหลื่อมนะครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะมาก ขึ้นเป็นเกมที่มีผู้เล่น peak สูงสุดอันดับ 2 ตลอดกาลนะครับ แพ้แค่เกมเดียวคือ PUBG ซึ่งก็เป็นช่วงราวๆปี 2018 นู่นเลย แต่ก็แน่นอนครับว่าเกมที่ดังขนาดนี้ก็มีดราม่าเข้ามาเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้พูดถึงทีหลังดีกว่า โดยเกม Palworld เปิด Early Access แล้วบนเครื่อง Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC รวมถึงสามารถเล่นได้บน Game Pass ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากลองก่อนก็สมัครมาลองเล่นได้ ผมเกือบลืมไปนะครับสำหรับสายมือถือเนี่ย เดือนมกราคมก็จะมี Death Stranding Director Cut เวอร์ชันเครื่อง iPhone 15 ด้วย ถ้าใครซื้อมาลองเล่นแล้วก็ช่วยเล่าประสบการณ์ด้วยนะครับว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แชร์ไว้ในคอมเมนต์หน่อยละกัน เอาละครับต่อไปเป็นเกมออกใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เริ่มกันวันที่ 1 ก็จะมี Granblue Fantasy Relink คือผมก็ไม่ใช่แฟนซีรีส์นี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่พูดถึงเนี่ยต้องมีคนถามถึงแน่นอน ข้อมูลเกมนี้ก็มีบอกไว้ว่าเกมเนี่ยจะดำเนินเรื่องใน Skyrim ที่ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นกัปตันของ Skyfaring Crew ออกเดินทางผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆ สุดขอบฟ้า gameplay ในภาคนี้ก็จะเป็นแบบ Real Time RPG สามารถเลือกควบคุมได้หลายตัวละคร มาพร้อมกับอาวุธและสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน มีระบบโจมตีประสานกับเพื่อนในปาร์ตี้ เกมบอกว่ารองรับการเล่นแบบ Co-op 4 คนได้ด้วยนะครับ พูดตามตรงว่าผมดูจากตัวอย่างครั้งแรกเนี่ยเริ่มเข้าใจว่าทำไมหลายคนเป็นแฟนเกมนี้ โดยเกม Granblue Fantasy Relink จะวางจำหน่ายวันที่ 1 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS4 PS5 และ PC และในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีเกมที่ผมสนใจที่สุดของเดือนนี้เข้ามาเลย แน่นอนครับว่าผมพูดถึง Jujutsu Kaisen Cursed Clash ผมล้อเล่นครับ แต่ถ้าใครเป็นแฟนเรื่องนี้น่าจะสนใจแหละ ดูๆแล้วก็น่าจะคล้ายๆกับเกมจากอนิเมะทั่วไปนะครับ อารมณ์แบบ Naruto Ultimate Ninja Storm อะไรพวกนั้น ที่เอาตัวละครจากในมังงะเนี่ยมาเป็นเกมแอคชั่นสไตล์3มิติสู้กัน เกมจะวางจำหน่ายบนทุกแพลตฟอร์มวันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับ โอเค โอเค ต่อไปเป็นเกมที่ผมรอจริงๆแล้วครับ กับ Persona 3 Reload อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันรีเมคของเกมต้นฉบับที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี 2006 เวอร์ชันนี้จะถูกสร้างโดย Unreal Engine นะครับ โดยมีการเปลี่ยนสไตล์กราฟิกกับ Art Style เนี่ยจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ Persona ภาค 5 มากขึ้น UI กับ Pause Menu จะมี Dynamic Transition แบบใหม่ แต่ก็ยังคงโทนสีกับ UI บางส่วนเนี่ยให้เหมือนกับต้นฉบับไว้ เกมนี้จะให้ผู้เล่นรับบทเป็นนักเรียนม.ปลายที่ต้องต่อสู้กับศัตรูที่เรียกว่า Shadow ในช่วงเวลาลับที่ซ่อนอยู่ของวันที่เรียกว่า Dark Hour แต่ในช่วงเวลาทั่วไปเนี่ยก็ต้องทำกิจกรรมเหมือนกับนักเรียนทั่วไป อย่างการเข้าเรียนไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็สานสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ภาคนี้โดยส่วนตัวนะครับผมชอบซาวด์แทร็กมากเลย อาจจะชอบมากกว่าภาค 5 ด้วยซ้ำแต่กราฟิกนี้ก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะครับที่ได้รับการอัปเกรด gameplay บางจุดเนี่ยก็จะได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นด้วย โดยเกม Persona 3 Reload จะวางจำหน่ายวันที่ 2 กุมภาพันธ์สำหรับทุกเครื่องยกเว้น Switch ครับ แล้วก็อยู่ใน Game Pass ด้วยตั้งแต่วันแรกเลย แต่ผมว่านะครับเครื่อง Switch เนี่ยน่าจะลงด้วยแหละ แต่ว่าน่าจะตามมาทีหลังละวางจำหน่ายในวันเดียวกันก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าควรพูดถึงดีไหม กับ Suicide Squad Kill the Justice League เกมนี้ผมเห็นตั้งแต่เปิดตัวแล้วครับว่ามันมีแววไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็เพราะการตัดสินใจหลายอย่างนะครับที่ทำให้เกมนี้กลายเป็น live service เน้นขายของ แล้วเกมเนี่ยก็ถูกเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไป แถมเสียงตอบรับช่วงที่เล่นเวอร์ชันทดสอบเนี่ย หลายคนก็บอกว่า UI เนี่ยมันเต็มหน้าจอรกเกินไปจนแทบเล่นไม่รู้เรื่อง เกมนี้บอกว่าเป็นแนว Action Adventure Shooter ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบโซโล่และ co-op กับเพื่อนอีก 4 คน สวมบทเป็นตัวละครต่างๆจาก Suicide Squad อย่าง Harley Quinn กัปตันบูมเมอแรง Deadshot แล้วก็ King Shark ต่อสู้กับกองทัพของ Brainiac ที่รุกรานโลก แล้วก็ต้องสู้กับฮีโร่ที่โดนล้างสมองนะครับของ Justice League ด้วย ก็คือตามชื่อเกมครับ พวก Suicide Squad เนี่ยก็ต้องตามเก็บพวก Justice League ทีละคน ก็ขอให้ผมคิดผิดแล้วเกมนี้ออกมาดีแล้วกัน โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 2 กุมภาพันธ์ บนเครื่อง PS5 Xbox Series X และ PC เกมต่อไปก็มาจาก Square Enix ครับ ที่ผู้พัฒนาเนี่ยบอกว่าเบื่อมากที่คนเอาไปเทียบกับ Splatoon กับเกม Foam Star คือถ้าดู gameplay แล้วจะไม่ให้เทียบเลยมันก็คงยากจริงไหม Foam Star เป็นเกมแนว Party Shooter นะครับ ที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 4 คน แข่งกันฉีดโฟมในพื้นที่ ต่างจาก Splatoon นิดหน่อยตรงที่สามารถเคลื่อนที่ในหมึกได้ ในเกมนี้ผู้เล่นจะสามารถใช้โฟมในการสร้างสิ่งกีดขวางเพื่อ support ทีม หรือว่าเพื่อขัดขวางศัตรู คือจากที่ผมเห็นช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายค่ายพยายามทำเกมพวกนี้มาแข่งกับ Nintendo แต่ว่ามักจะมีปัญหานะครับก็คือคนเล่นกันไม่ค่อยนานเท่าไหร่แล้วก็ต้องปิดตัวไป ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะเจ๋งขนาดไหน โดย Foam Star จะวางจำหน่ายวันที่ 6 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS4 กับ PS5 และจะมาพร้อมกับบริการอย่าง PlayStation Plus Essential ของเดือนกุมภาพันธ์ด้วย ถ้าใครสมัครไว้ ในวันที่ 8สำหรับแฟนเกมโทโฮก็จะมีโทโฮดันมาคุคาคุระ Fantasia Lost อันนี้จะเป็นภาคต่อของเกมมือถือที่เปิดตัวได้ไม่นานเนี่ยก็ปิดไปซะก่อน ดันมาคุคากุระจะเป็นเกมกดจังหวะที่จะใช้เพลงจากธีมตัวละครต่างๆในเกมที่ community เนี่ยทำขึ้น รวมไปถึง artwork ต่างๆที่ใช้ในเกมด้วย โหมดเกมหลักคือ Kagura Stage ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยกดจังหวะบนหน้าจอที่มี 6 เลนให้เข้ากับเพลง โดยเกมจะมาพร้อมกับเพลงมากกว่า 160 เพลง รวม DLC ด้วย มีระดับความยากให้เลือก 4 ระดับ คือในเกมนี้ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเพลงที่คุ้นเคยนะครับ ที่ผมเคยใช้ท้ายวิดีโอด้วย อย่าง Akeboshi Rocket อีกโหมดเกมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้คือ Danmaku Stage เป็นเกมแนวยิงหลบกระสุนคล้ายๆกับในเกมหลักเลย แต่มีจังหวะให้เข้ากับดนตรีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ภาคนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับคนชอบเกม rhythm ทั่วไป โดยเกม Touhou Danmaku Kagura Fantasia Lost จะวางจำหน่ายวันที่ 8 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง Switch และ PC บน Steam ครับ วางจำหน่ายในวันเดียวกันเป็นเกมภาคต่อที่เปลี่ยนไปเป็นแนว Third Person Shooter แบบเต็มตัวกับ Helldiver 2 จากตัวอย่างนี่คือชัดเจนมากนะครับว่าเขาจะทำแบบเป็นสไตล์คล้ายๆกับ Starship Trooper ที่ชักชวนให้ผู้เล่นเนี่ยมาสมัครเป็น Helldiver เพื่อปกป้องความสงบสุขของกาแล็กซี่โดยการต่อสู้กับฝูงแมลงยักษ์ แล้วก็แน่นอนครับว่าเกมนี้จะรองรับการเล่นแบบ Co-op คือถ้าใครชอบภาคแรกหรือว่าชอบหนัง Starship Trooper หรือไม่ก็ชอบเกมซีรีส์ Earth Defense Force เนี่ยแนะนำให้ลองดูเกมนี้เลยครับ น่าจะคล้ายๆกัน โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 8 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS5 กับ PC ครับ แล้วก็ support การเล่นแบบ cross platform ด้วย เกมต่อไปคือ Banisher Ghost of the New Eden อันนี้จะมาในแนวเกม Action RPG นะครับ มุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยออกเดินทางไปทั่วดินแดนที่ชื่อว่า New Eden ในปี 1965 โดยสวมบทเป็นคู่หูนักล่าวิญญาณแอนเตียกับเรดที่ในเกมนี้เรียกว่า Banisher ออกช่วยเหลือคนตามสถานที่ต่างๆ ธีมเกมเนี่ยคือจะให้ผู้เล่นเนี่ยเดินทางเพื่อปลดปล่อยแอนเตียที่เสียชีวิตจากการทำภารกิจก่อนหน้านี้ แต่ยังติดอยู่ในสถานะวิญญาณ gameplay จะสามารถสลับไปมาระหว่าง 2 ตัวละครแอนเตียกับเรด ซึ่งก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน เรดจะเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิดด้วยดาบ ส่วนแอนเตียเนี่ยจะเป็นการใช้พลังวิญญาณ ซึ่งก็สามารถวาร์ปเรดข้ามสถานที่ต่างๆได้ด้วย เกมจะมีระบบอัปเกรด skill ให้ผู้เล่นเนี่ยปลดล็อกเหมือนกับเกม RPG ทั่วไป แล้วก็แน่นอนครับว่ามีการเลือกคำพูดของตัวละคร แล้วก็ตัดสินใจเหตุการณ์ต่างๆ ที่ส่งผลกับเนื้อเรื่องด้วย สรุปเกมนี้ก็คืออารมณ์ Witcher นั่นแหละครับ ถ้าใครสนใจ Banisher Ghost of the New Eden จะวางจำหน่ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC อีกเกมหนึ่งที่ออกในวันเดียวกันคือ La Fenga The Time Shift Warrior คือถ้าดูผ่านๆเนี่ยอาจจะเห็นว่าเกมเนี่ยมันไม่ต่างจากเกมอย่าง Hades เท่าไหร่นะครับ ยังมุมกล้อง isometric กับ combat ที่รวดเร็ว แต่ในเกมนี้จะมีการใช้ระบบย้อนเวลาเข้ามาด้วย ที่สามารถย้อนกลับไปได้2-3วินะครับ เรียกร่างแยกของตัวเองในอดีตเนี่ยมาช่วยสู้ ที่สามารถสร้างเป็นกองทัพสู้กับศัตรูกลุ่มใหญ่ๆได้เลย เกมจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ให้ผู้เล่นสำรวจ แล้วก็สามารถกลับไปกลับมาเพื่อปลดล็อกทางใหม่ได้ด้วย โดยเกมจะวางจำหน่ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PC บน Steam กับ Epic Store ครับ ในวันวาเลนไทน์ก็มีเกมเก่ากลับมาอีกเกมครับ กับ Tomb Raider Remaster อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เป็นการ remaster เกมสมัยเครื่อง Play 1 3 ภาคแรกเนี่ย ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่หลาย ๆ อย่างเนี่ยก็ยังคงความรู้สึกแบบคลาสสิกไว้ อย่างฉากเนี่ยยังมีความเป็น polygon อยู่ แต่โมเดลตัวละครกับแสงเงาเนี่ยจะได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น และผู้เล่นเนี่ยก็สามารถกดสลับไปมาระหว่างกราฟิกแบบเก่ากับแบบใหม่ได้ทันทีด้วย ถ้าใครสนใจ Tomb Raider Remaster จงจำหน่ายวันที่ 14 กุมภาพันธ์สำหรับทุกเครื่องครับ เกมต่อไปนี่ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้เห็นซะละ เพราะว่าเลื่อนมานานจนคนลืมกับ Skull and Bone เกมโจรสลัดของ Ubisoft ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทเป็นกัปตันในยุครุ่งเรืองของโจรสลัด ออกล่องเรือหาสมบัติทั่วทะเลคาริเบียน ยันคาบสมุทรอินเดีย พร้อมกับต่อสู้กับโจรสลัดคนอื่น ที่หวังจะมาปล้นเรือคุณ แล้วก็มีการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแบบ PVP ได้ด้วย เกมจะมีระบบการปรับแต่งเรือให้เล่นเนี่ยหลากหลายแบบ ตั้งแต่รูปลักษณ์ไปยันสไตล์การเล่น คือเกมนี้ก็เลื่อนมานานมากๆนะครับ ผมขอให้มันออกมาดีเหอะ โดยเกม Skull and Bone จะวางจำหน่ายวันที่ 16 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ในวันที่ 22 นี้ก็เป็นเกมที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่ว่าผมให้ความสนใจมากเป็นการส่วนตัวเลย กับเกม Pacific Drive อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว Driving Horror หรือว่าขับรถแล้วแบบเอาตัวรอดสยองขวัญ ใช่แล้วครับ คือมันมีโหมดนี้แยกออกมาด้วย เกมนี้จะพัฒนาโดย Ironwood Studio ซึ่งก็จะเป็นเกมแรกนะครับ ที่จะเปิดตัวของค่ายนี้ด้วย Pacific Drive เนี่ยจะให้ผู้เล่นขับรถไปตามสถานที่ต่างๆ หลังวันโลกแตก ที่เกิดจากเหตุการณ์ทดลองวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาดของรัฐบาล ผู้เล่นเนี่ยต้องสำรวจนะครับ แล้วก็เก็บทรัพยากรมาอัปเกรดรถ เพื่อไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นในโซนลึกลับกันแน่ โดยระหว่างทางเนี่ยก็จะมีสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยออกมาขัดขวางมากมาย กุญแจสำคัญของเกมนี้ก็คือรถครับ ไม่ว่าจะเป็นไงก็คืออย่าทำรถคว่ำเด็ดขาดไม่งั้นตายแน่นอน โดยเกม Pacific Drive จะวางจำหน่ายวันที่ 22 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS5 และ PC ครับ กระโดดข้ามไปปลายเดือนเลยครับ เรามาจบเดือนกันด้วย Final Fantasy VII Rebirth ที่จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาครีเมคที่ออกมาเมื่อปี 2020 ภาคนี้ก็โฆษณาไว้นะครับว่าสามารถเล่นได้ยาวเกิน 100 ชั่วโมงแน่นอน พร้อมกับระบบ combat ที่เพิ่ม Synergy Move ใหม่สามารถใช้ได้ตลอดเวลา ซึ่งข้อมูลในเกมเนี่ยก็มีบอกไว้ว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของตัวละครในเกมด้วย แล้วจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยภาคนี้น่าจะมีฉากที่แฟนๆหลายคนไม่อยากดูเข้ามาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันนี้ไหมก็ต้องมาลุ้นกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนๆบางคนเนี่ยไม่พอใจก็คือเกมนี้จะไม่สามารถโอนเซฟจากภาครีเมคมาเล่นต่อได้เลย โดย Final Fantasy VII Rebirth จงจำหน่ายวันที่ 29 กุมภาพันธ์สำหรับเครื่อง PS5 เป็น Time Exclusive ครับ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับเกมออกใหม่ มาต่อกันด้วยหนังและซีรีส์ที่สามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งกันดีกว่า สำหรับ Netflix เนี่ยในวันที่ 22 ก็จะมีซีรีส์ Avatar The Last Airbender ซีซั่นแรก อันนี้จะเป็นเวอร์ชันคนแสดงสร้างใหม่นะครับ ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนชื่อดังของช่อง Nickelodeon ถ้าจะให้ผมเล่าเนื้อเรื่องเนี่ยคงเหมือนกับฉากเปิดทุกตอนของการ์ตูนนะครับ คือในโลกที่คนสามารถควบคุมธาตุได้อย่างดินน้ำลมไฟ ทั้ง 4 ประเทศเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข โดยการดูแลความสมดุลจากผู้ที่เรียกว่าอวตารที่สามารถควบคุมได้ทั้ง 4 ธาตุ แต่อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยประเทศที่ปกครองไฟเนี่ยก็ลุกรานประเทศอื่น คือเมื่อคนต้องการความช่วยเหลือจากอวตารมากที่สุดเนี่ยอวตารกลับหายตัวไปครับ ซีรีส์นี้จะเล่าการเดินทางของแองเด็กที่จะเป็นอวตารคนใหม่ ที่ออกเดินทางไปตามดินแดนต่างๆ เพื่อหยุดการลุกรานของ Fire Nation คร่าวๆก็น่าจะประมาณนั้นครับ ผมว่าถ้าใครไม่เคยดูการ์ตูนเนี่ยก็น่าจะเคยดูหนังเวอร์ชันปี 2005 นะครับ ที่ M. Night Shyamalan กำกับได้ อันนี้จากที่เห็นเสียงตอบรับจากตัวอย่างเนี่ยแฟนๆบอกว่าจะชอบมากกว่านะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากกว่า แต่ก็ยังต้องลุ้นอยู่ดีครับว่าจะออกมาดีไหม โดยซีรีส์จะเริ่มฉายวันที่ 22 กุมภาพันธ์บน Netflix ครับ สำหรับ Disney ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย The Marvel จะเริ่มฉายวันที่ 7 นะครับ พูดตามตรงว่าผมเริ่มตามแบบหนังจาก MCU ไม่ทันแล้ว แล้วก็เริ่มไม่รู้เรื่องเลยหลังจาก Multiverse of Madness แต่ถ้าใครมี Disney Plus แล้วยังไม่ได้ดูก็เปิดดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายครับ เราก็มาจบกันด้วยหนังที่สามารถดูได้ในโรงภาพยนตร์กันดีกว่า เดือนนี้เมเจอร์ก็จัดเทศกาล J Anime นะครับ ที่เอา The Movie มาฉายหลายเรื่องเลย ถ้าใครสนใจก็ลองเช็ครอบกันดูได้บนเว็บไซต์เลย แต่ที่ผมอยากดูจริงๆเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวเลยครับ กับ Mobile Suit Gundam Seed Freedom ภาคต่อที่แฟนๆเนี่ยรอกันมานานเกือบ 20 ปีได้ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาค Seed Destiny ดำเนินเนื้อเรื่องในปี CE 75 ที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้าน Coordinator Blue Cosmos สร้างความไม่สงบในหลายพื้นที่ และเพื่อรักษาสันติสุขของยุคใหม่เอาไว้เนี่ยจึงมีการจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่า Compass ขึ้น โดยมีลักซ์หนึ่งในตัวละครเอกเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็คีระกับตัวละครที่คุ้นเคยอีกหลายตัวอย่างชินกับรูน่ามาเรียเนี่ยเป็นผู้ดูแลความสงบ ถ้าจะให้เดาจากข้อมูลคร่าวๆก็น่าจะคล้ายๆกับ Code Geass Movie นะครับ คือเอาตัวละครเก่าเนี่ยหลายๆตัวที่คนชอบมารวมกันไว้ฝั่งเดียว แล้วก็สร้างฝั่งตัวร้ายใหม่ที่น่าจะเขียนบทให้โกงหน่อย ไม่งั้นหนังแม่งจบภายใน 5 นาทีแน่นอน คือผมว่าแค่ได้เห็นกันดั้มซีดกลับมาเนี่ยแฟนๆหลายคนก็โคตรดีใจแล้วครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะยังคาใจนะครับกับฉากจบของ Seed Destiny ส่วนถ้าใครไม่เคยดูแล้วสนใจเนี่ยก็สามารถหาดู Gundam Seed ทั้ง 2 ภาคได้แบบ HD ง่ายๆเลยนะครับบนช่อง Gundam Info บน YouTube แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาใส่ซับไทยไว้หรือเปล่าเพราะว่าผมไปเปิดดูแล้วมันไม่เจอ แต่ของ Dex นี่รู้สึกจะอัปโหลดภาคไทยไว้ครบเลยสามารถไปดูได้ แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในเดือนนี้ ถ้าข้ามสิ่งที่ท่านผู้ชมสนใจไปเนี่ยก็สามารถเขียนแนะนำไว้ได้ในคอมเมนต์เลย หลังจากผมหายไปนานเนี่ยรู้สึกสนิมเกาะเหมือนกันฮะแต่เดี๋ยวจะพยายามอัปโหลดมากขึ้นแล้วครับ ในเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าอะไรคือ Game of the Year ของท่านผู้ชม และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณ Morning Star ครับกับคอมเมนต์ Dead Space Remake โดยส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกมเลือดสาดอยู่แล้ว น่าจะเป็นเกมที่ตัดแขนตัดขาได้สวยๆอีกเกมหนึ่งเลย และผมก็ยังไม่ชินกับเสียงเล้าๆชวนหลอนขนตูดเวลาเดินผ่านแต่ละฉากอีก Dead Space Remake นี่จัดไปอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่ทำออกมาได้เจ๋งมากๆในปี 2023 แถม EA เนี่ยก็ถามความเห็นแล้วด้วยว่าแฟนๆเนี่ยอยากเห็นรีเมคของซีรีส์นี้มากขึ้นไหม ซึ่งส่วนใหญ่ก็เหมือนจะตอบว่าอยากได้นะครับ ถ้าเขาทำจริงเนี่ยผมอยากให้เขารีเมคภาค 3 ใหม่อีกรอบ แล้วก็แบบทำตามคอนเซปต์แรกของค่าย Visceral ที่อยากทำเป็นเกมสยองขวัญจริงๆ โดยไม่ต้องมี co-op ก็ได้ หรือจะใส่ co-op ไปก็ได้นะครับ แต่ต้องหาวิธีใหม่ทำให้มันรู้สึกว่าน่ากลัวได้อะแต่ผมว่ายากว่ะ เพราะเวลาเล่นเกมกับเพื่อนแล้วทุกอย่างมันกลายเป็นแบบโจ๊กไปหมดอะ ส่วน Game of the Year ของผมเนี่ยคงต้องให้ Resident Evil 4 ครับ เนื่องมาจากต้นฉบับเนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบมากที่สุดตลอดกาล แล้วเวอร์ชันรีเมคเนี่ยก็ปรับปรุงอะไรหลายอย่างให้ดีขึ้น ถึงจะน่าเสียดายนะครับที่มีบางอย่างเนี่ยหายไปก็เหอะ ปี 2023 นี่จัดว่าเป็นปีที่มีเกมดีๆเนี่ยออกเยอะมาก แล้วก็แข่งขันกันสูงจริงๆ จะว่าไปผมขอขอบคุณสมาชิกช่องด้วยนะครับ ที่ยังสนับสนุนอยู่ พอดีหายไปนานหลายคนเลยอาจจะลืมต่ออายุซะละ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องมากขึ้นเนี่ยแล้วก็รับแบชกับสติกเกอร์ใหม่ๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยครับ ส่วนคำถามประจำเดือนนี้ผมรู้สึกเฉยๆแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจเท่าไหร่ และอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวหน่อยละกัน คือท่านผู้ชมเนี่ยใช้วิธีการไหนในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันครับ จะหลายวิธีก็ได้นะครับ ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์เลย แต่ก็อย่าลืมใส่ EQ ด้วยละกัน สำหรับใครที่กำลังหาอะไรดูต่อยาวๆเนี่ย ผมแนะนำวิดีโอสรุปข่าวเกมเจ๋งๆในปี 2023 กับวิดีโอสารคดีเกมสยองขวัญเลยครับ
聞こえてる私のこの声がここにいる理由を教えて。無機質に意味。